สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยแหลมดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ จะพามาดูเจ้าฟ้าใสเกมครับ เที่ยวแรกของปี งานงอกเลยครับผม ตรงนี้เป็นบ่อเก่านะครับ ผมบ่อ งานเข้าเลยทีนี้จะขึ้นยังไง มิดลำเลยครับผม เจ้าฟ้าใสเกม ล้อหายเลยครับ ก่อนหน้าก็วิ่งเข้ามาถมอยู่นะครับ ไม่เป็นไร แต่พอมาถึงตรงนี้เรียบร้อยเลยครับผม จะขึ้นได้หรือเปล่า หรือจะต้องใช้แมคโคร แล้วค่อยมาลุ้นกันครับผม